Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมนะกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์นะผมมากับคนที่รักไดโนเสาร์นะ <laughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบสุดๆเลยสำหรับไดโนเสาร์นะ ขนาดเรียกชื่อถูกมั่งผิดมั่งนะครับผมอ่าวันนี้ซีรีส์เล่นตามใจไปวันๆของเราจะนำเสนอตัวไหนนะผมฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้พี่ป๊อปด้วยนะครับผม <laughs> โอเค วันนี้ขายของแต่เช้าเลยทีเดียว ขอหมุนเสาก่อนละกันทุกคนเฮ้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่าร่างโอเมก้าเนี่ยระดับโอเมก้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมาบ่อยมากเลยนะผมตอนที่ผมเล่นทีแรกอ่ะในเซิร์ฟแรกของผมนะอ่าไม่ใช่เซิร์ฟแรกเลยใน ไอ ดี แรกของผมอ่ะอ่าไดโนเสาร์โอเมก้ายังไม่มีนะผมดังนั้นผมก็เลยฉงนสงสัยจะจัดเลยนะอ่ะก็ได้หลายตัวมากแล้วนะครับผมสำหรับโอเมก้าเอาตัวนี้ก่อนนะผม <laughs> ต้องเป็นของฉันแล้ว ออกมาแล้วนะอ่ามันชื่ออะไรอ่ะไอ ไอชิยูเวนนาเตอร์น่าจะประมาณนี้ <laughs> ถูกผิดยังไงก็อ่าขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยโอ้โห skill เยอะแยะมากมาย skill นี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยอะไรอะกัดบวกเหรอกัดบวกเลือดเหรอกัดบวก heal เหรอ damage เหรออ่า overtime สองเหรอโอ้ยคืออะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ skill นี้นะผมตอนนี้ผมก็มีอาร่างโอเมก้าเนี่ยถึงสี่ตัวเลยนะครับผม <laughs> เรียกว่าเยอะจัดๆอะไม่รู้จะเยอะไปไหนนะผมแต่ผมจะยังไม่ทำการอัพค่า status ใดๆทั้งนั้นนะผมเพราะว่า ทำไมผมยังไม่อัพค่า status เพราะมันเพิ่งเลเวลหนึ่งนะผมดังนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปเจอตัวไหนที่แบบว่าจะได้เยอะไงดังนั้นถ้าเกิดเราอัพไปแล้วเราเสียเงินนะผมเมื่อเราเสียตังค์เนี่ยอ่าพอเราไปได้ตัวที่จะได้เยอะๆจริงๆแล้วไม่ไม่มีตังค์อัพไง <laughs> เรื่องมันมีเท่านี้นะผมตอนนี้ก็ต้องประหยัดทรัพย์สินจัดๆเลยอะไดโนเสาร์ผมก็จะทำจน อ่าเลเวลนะนี่มันเป็นสูตรเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าอ่ายังไงอะบริหารเงินไม่ถูกนะผมอ่านี่เป็นสูตรของผมนะหวังว่าอ่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะผมนั่นก็คือผมจะทำไดโนเสาร์ไปถึงเลเวลที่จะไฮบริดนะผมอย่างเช่นตัวนี้นะผมอ่ะเนี่ยผมทำถึงเลเวลสิบแล้วนะมันก็จะสามารถอ่าไฮบริดเป็นตัวนี้ได้นะผมอย่างนั้นผมจะหยุดที่ตรงนี้ก่อนจนฝ่าผมจะได้ร่างไฮบริดของตัวนี้นะซึ่งอ่าผมจะทำรอไว้ อีกตัวหนึ่งยังไม่มา <laughs> ก็จะทำรอรอไว้นะครับผมอ่าจนฝ่าอ่าตัวนั้นตัวนี้จะมาแล้วตัวนี้ผมทำเกินไปอ่าหนึ่งเลเวลนะผมตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะผมแต่ตอนนี้ต้องวางแผนบริหารหน่อยตอนนั้นผมคิดว่าเสาเยอะไงผมมีเสาต้องสิบต้นนะผมดังนั้นมันก็เลยแบบว่าเงินน่าจะพอนะแต่ว่าดูอาการแล้วเงินไม่น่าพอนะผมดังนั้นก็เลยทำอ่านี่เอาไว้รอนะผมซึ่งรอโนโดเลเวลสิบเหมือนกันนะผมแล้วผมก็จะไม่ทำแล้วนะผมเพราะไม่มีร่างไฮบริดแล้วมันมีร่างเดียวนะผมดังนั้น ดี เอ็น เอ ของสองตัวเนี่ยก็จะมาทำเป็นตัวนี้นะผม อ่าโนโดพาโตซอนัสนะผมโอเค เรื่องมันประมาณนี้แหละนี่คือการบริหารเงินของผมนะใครอ่าสนใจก็ทำตามกันได้นะผมไม่ได้อ่าห่วงลิขสิทธิ์ใดๆทั้งนั้นนะ โอเค ตอนนี้ไดโนเสาร์ผมก็เริ่มอ่าชุกชุมนะผมเลเวลแปดแล้วนะทุกคน อ่ะวันนี้ ตั้งใจเลยเราก็ตั้งใจมาทุก อี พี แหละนั่นก็คืออ่าเราต้องแนะนำไดโนเสาร์เซกตัวนี้ผมอ่ะผมยาวตัวที่อ่ากระจอกที่สุดของผมนะ <laughs> อย่าเรียกว่ากระจอกที่สุดมันเก่งทุกตัวแหละครับแต่ว่าเลเวลมันยังน้อยไงเพราะผมเพิ่งเริ่มเล่นนะผมผมจะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะผมอ่า DIPLOCAULUS นะผมนะก็ถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมอ่าผมอาจจะเรียกถูกเรียกผิดนั่นแหละตามภาษาคนเก่งภาษาอังกฤษสุดๆนั่นแหละ <laughs> มันก็อ่ามีค่า stat นะผม อ่าไปดู skill มันก็แล้วกันนะ <laughs> อ่า skill แรกของมันเนี่ยก็จะทำการลด damage ฝ่ายตรงข้ามนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาหนึ่ง turn นะผมแล้วก็อ่าสร้างความเสียหายด้วยคือ action นะผมสี่ร้อยเก้าสิบหกนะผมอ่า skill ไม้ตายนะผมนั่นก็คือการลดเอฟเฟกต์ต่างๆนะผมเรียกว่าอ่าลบเอฟเฟกต์ต่างๆของฝ่ายตรงข้ามหมดเลยนะผมทุกเอฟเฟกต์นะผมอ่าแต่ว่า dot นี้ผมไม่มั่นใจนะไม่น่าจะลบได้นะผมเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นไงอ่าถ้าเกิดว่าเอฟเฟกต์ไหนที่ไม่เพิ่มขึ้นมันก็ไม่ลบนะผมแล้วก็ action เจ็ดร้อยสี่สิบสี่นะผมอ่าก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่สามารถลบเอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามได้นะผมแต่วงเล็บว่าเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นนะ <laughs> อ่ะ ดูร่างไฮบริดของมันนะผมมันก็สามารถเอาไปไฮบริดกับอ่า อ่า Irritator Gen สองนะครับผมนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมทำไว้เลเวลห้านะแล้วก็จะไม่ทำเลเวลแล้วนะครับผมเพราะว่าอ่าเอา ดี เอ็น เอ ไว้อ่านี่ไงร่างไฮบริดเท่านั้นนะผม <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดดีเหมือนกันดาวจริงๆนะผมอ่ะก็มีค่าสถานะติดตัวมานั่นก็คืออาจจะไม่โดนลด damage นะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอเคมา วันนี้เราจะพามันไปต่อสู้นะผมดูที่ว่ามันจะต่อสู้ได้ดูดีดูเดือดเลือดพล่านเรียกว่าขนหัวลุกสู้กันเลยทีเดียวหรือเปล่านะครับผมอ่ะผมเล่นกระป๋องหน้าบ้านผมเลยดีกว่าอ่ะมากระป๋องนี้แหละแพ้ชนะเดี๋ยวก็รู้กันนะผมก็อ่าหนึ่งถึงห้าใช่ไหมโอเค เอามันไม่จำกัดตัวด้วยว่ะอย่างงี้หมีแพนด้าต้องมาแล้วว่ะแล้วก็ทีเร็กนะผมแล้วก็ตัวนี้นี่ก็โหดจะจัดเลยนะสำหรับชิงเต่าซอรัสนะผมเรียกว่าไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องความโหดนี่อ่ะแล้วก็ตัวมันตัวหนึ่งเนี่ยผมการันตีฟาร์มที่เราจะไม่แพ้นะ <laughs> มาลุยกันดีกว่านะผมสำหรับกระป๋องหน้าบ้านของเรา พยายามตีกระป๋องให้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ ดี เอ็น เอ แล้วก็ได้เงินนะผมแล้วก็ของแถมอีกมากมายนะผมแบงค์เบิ้งอะไรก็ได้จากตรงนี้นะผมอ่ะวันนี้ผมจะลองใช้ชิงเต่าดูนะผมมา ออกมาแล้วชิงเต่า <laughs> ชิงเต่าซอรัสนะผมอุ้ยมันเริ่มก่อนนะจิตใจไม่ไม่มั่นคงพออ่ะผมจะเพิ่มค่าอ่าวิ dodge ด้วยว่ามันมี dodge ด้วยว่าชิบหายแล้วมี shield ด้วยผมมงเราไปทีนึงเกือบตายแต่ก็อยู่ได้เอาแล้วเพิ่มเอฟเฟกต์นะผมแล้วก็นี่ โอ้โห มันเกาะโล่มันเยอะมากเลย <laughs> ตีไม่เข้าเลยนะผมโอเคเข้าไม่เข้าเราไม่สนใดๆทั้งนั้นเอาแล้วอุ้ยมันบวกเลือดแล้วมันตีเราด้วยอ่ะโอ้ยบ้าบอที่สุดเอือหกร้อยเลยทีเดียวแต่เราไม่กลัวอยู่แล้วเราล้างสถานะแล้วก็มงคืนห้าร้อย <laughs> ทำได้แค่นี้เองเหรอชิงเต่าอ่าหิวเลือดดิเราไม่หิวเลือดเราตายนะอาการนี้มันดอทอีกแล้วอ่ะเราเจ็บอีกแล้วเนี่ยเจ็บแบบขึ้นมาทันทีเอ้ยแต่เราไม่กลัวหรอก เพราะว่าเราสามารถฮิวเลือดได้จะจัดเลยนะผมเรียกว่าฮิวเยอะมากเก้าร้อยเลยทีเดียวนะผมแล้วก็มงสวนขอสวนด้วยอ้าวเปลี่ยนตัวงี้โดนจังๆเลยครับ อย่างงี้จะไปหลบรอดเราได้ไงอ่ะนี่ล้างสถานะได้หมดนะผมสำหรับชิงเต่านะไม่ว่าแกจะเล่นอะไรมาก็ตามเอ้ยโดนเหมือนกันสี่ร้อยนะผมไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อ่าถ้าเราบวกเอ้ยบวกเลยไม่ได้เราต้องบวก damage อือหือโดนแล้วตายไงแกเอ้ยไม่ตายนะผมแปดร้อยอือหือไม่ได้ต้องเพิ่ม critical damage แล้วก็โจมตีโอ้โหมันติดชิวนะผมเอ้ยลดความเร็วเราอีกแล้วมงคืนเออชิงเต่าไปแล้ว <laughs> อ่ะก็ลองเอามาใช้ดูไงอ่าเผื่อว่ามันจะสามารถล้มใครได้สักคนนะผมอ่าเราใช้ตัว ออกมาเราโดนตีก่อนดิความเร็วสูงเงี้ย อ่าไม่ได้ว่ะเราต้องเอาหมีแพนด้าออกมาก่อน <laughs> หมีแพนด้าออกมาก่อนเดี๋ยวพระเอกเราทีหลัง โอเคเมื่อหมีแพนด้าออกมาก็ต้องหิวเลือดตัวเองไม่รู้เป็นอะไรมันก็หิวเราก็หิวนะผมต่างคนต่างหิวอุ้ยมันหิวได้แปดร้อยเองไม่เยอะเท่าไหร่ที่เราต้องหิวเลือดก่อนเพราะว่าเราจะเพิ่มอ่า damage ของเรานะผม critical damage ของเรา <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลยฉันไม่ลดความเร็วแกอ้าวโล่มันไม่เหลือแล้วนะผมเสร็จที่อย่างเงี้ยโดนจังๆไม่ตายให้รู้ไป จัดการมันหมีแพนด้าไม่น่ากระแทกเขาให้อวบเอื้อลงไปนอนกอง <laughs> ตัวนี้ก็เป็นตัว signature ของผมเลยนะสำหรับหมีแพนด้านะผมดังนั้นก็เราก็เลยต้องอ่าคิดค่า step skill ให้ดีนะผมอ่าผมจะตีกระดูกแตกก่อน จริงๆมันก็มีล้างสถานะนะผมอ่า dot มันก็จะไอ้นั่นไปเพราะว่ากระดูกแตกนะผมแต่ว่ามันมีฮิวไงเดี๋ยวมันก็ล้างสถานะอยู่ดีแต่ว่าเราไม่กลัวหรอก เรามีเคาน์เตอร์ ในการเพิ่มเลือดนี่ผลักเลยมันไส้นี่แน่กระดูกแตกไหม แตกไหมแตกนะครับผมโอเคแล้วก็ลดความเร็วมันลงนะผมเราเริ่มก่อนนะแต่ว่ามันฮิวเลือดแน่ๆผมเดานะผมเหมือนจะฮิวไม่เอ้ยผมลืมไปว่า เฮ้ยตายปะไม่ตายไม่ตายโอเค <laughs> ยังไม่ได้ใช้ตัวพระเอกเลยเอ้ยโดนไปแปดร้อยมันเร็วฝ่าแต่ช่างมันเราก็แทกคืนนะผมแต่ขอฮิวเลือดตัวเองก่อนเราเป็นเคาน์เตอร์ฮิวเลือดนะผมอ้าวจ่อเกาะชิบหายมันตายไหมเนี่ย ไม่ตายหรอกมันมี dot เอ้ยเกือบตาย <laughs> เอ้ยไม่ได้เกได้ออกมาออกมาไม่ได้เราต้องเรียกเพื่อนเราแล้วนะผมออกมาฟับ อ่ะตัวนี้จะไม่โดนลด damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วเราเริ่มก่อนด้วยแต่ว่าเราต้องโดนมงก่อนนะตามธรรมเนียมการออกมานะผมโอเค <laughs> ฉันจะลด damage ของแกเอ่อลดเอฟเฟกต์ต่างๆมาเฮ้ยเราลดเอฟเฟกต์ก่อนดีกว่าโอเคนี่ลบเอฟเฟกต์แล้วกัดก็ให้ตาย <laughs> เจ็ดร้อยสี่สิบสี่สวยล้นจัดจัดโอ้โหเป็นไม้ตายที่เท่มากอือหือเจ๋วแจ่มสุดๆอ่าผมบอกแล้วว่ามันเก่งมากเลยนะครับผมในการลบเอฟเฟกต์ต่างๆของฝั่งตรงข้างนะผมลบ buff ทั้งหมดเลยอ่ะ <laughs> โอเค ชวนได้เงินโอ้โหนี่ไงเราจะได้เงินนะผมแล้วก็ได้ ดี เอ็น เอ ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าอ่าสมมุติว่าถ้าเกิดมีหลายยกเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแบบอันนี้มีหลายยก อ่ามีหลายยกอย่างเงี้ยนะผมพอลาเราชนะไปถึงงงๆเนี่ยเราจะได้กล่องอีกนะผมนั่นกล่องซ้อนกล่องยังไงล่ะแล้วข้างล่างเนี่ยที่มีอ่าคำว่ารองเนี่ยก็คือสอันเนี้ยสามแพ็คเนี้ยเราสามารถแพ้ได้สามครั้งนะผมแต่แพ็คที่ผมเล่นตะกี้นี้มันแพ้ได้ครั้งเดียวเฮ้ย อยู่ข้างนอกวงว่ะ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ดิอ่ะก็อย่าลืมกันนะผมสำหรับตัวตะกี้นะก็ ถ้ามีเลเวลเยอะๆก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะผมแต่ว่าก็อ่าค่าพลังโจมตีอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะผมเพราะว่าเป็นการ์ด common นะแต่เวลามันเอาไปไฮบริดแล้วนี่ ตัวที่ไฮบริดออกมานี่แข็งแกร่งมากเลยนะอิลิทาเตอร์นะผมอ่ะ ไม่ใช่อิลิทาเตอร์ดิ <laughs> ดิปโลทาเตอร์โอเค ก็ได้ไปแล้วนะครับผมร้อยสี่สิบนะโอเค อ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่ายังไงก็ตีสู้ชนะไปแล้วแล้วก็อุ้ยง่ายมากเลยอ่ะ <laughs> พูดตรงๆเลยอ่ะอยู่ในเกมนี้นี่ฟาร์มก็ง่ายอะไรก็ง่ายนะสำหรับใครที่แบบว่าดูแล้วสนใจก็อย่าลืมโหลดมาหาเล่นกันนะครับผมสำหรับ Jurassic World Alive นะผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าฝันใจนักล่าไดโนเสาร์ทั้งหลายเลยทีเดียวอ่ะพอจริงแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ